เกรงใจทำอะไรเนี่ยกระบอง
น่ะน่ะดูดิดูดิ
กระบองไม่เอาน่ะ
ดูดิ ดูดิ
ไม่ตามแล้วใช่ไหม
แต่เราก็หา
ดูดิแม่ง ดูดิ แม่งตามอย่างเดียวเลยอ่ะ
กันจนเจอ
ดิ ดูดิ ดิ
บอง
เหมือนพ่อมันเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 ใจเย็น
ดูดิไม่หยุดเลยแบบหน้าตาเราห้อยมากเลยอ่ะ
กระบองไม่เอาน่ะอยากได้เหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ดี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 
เดี๋ยวเดี๋ยว สรุปมันคืออะไรนะ วันนี้ฮะ มีน้องเอา
น้ำปลาร้าต้มสุก
ผลิตภัณฑ์มาให้ลอง สุดติ่ง
เพียงแช่เย็นแล้วกระดกเลย
นี่ ใช่อย่างนี้เหรอ
เออกินเหมือนน้ำผักอ่ะ
เฮ้ยมีใครรู้จักบ้างวะ
เขย่าก่อนดื่ม
ใช่เหรอ
แม่ถึงตายเลยเนี่ยดูตรงแล้ว
ใช่เหรอวะ เออ
ดูตรงแล้วกินหมดคนที่ตาตั้งเลย
คือจริงๆอ่ะกะว่า
ไหนมันคืออะไรอธิบายดิไหนๆก็ไลฟ์แล้ว
ใช้ยังไงดีกว่า
อธิบายดิว่ามันใช้ยังไง
อันเนี้ยคือถ้าถ้าเป็นฝาทองอะค่ะฝาทองก็คือจะใช้ยำตำสำหรับคนที่กินปลาร้าไม่ไม่ไม่แรงมาก
อ่า
เออ ส่วนฝาส้มทำให้สำหรับคนที่ เป็นสาวกน้ำปลาร้า
อ๋ออันนี้คือแบบเจ้มจน
ไม่สีส้มสีส้มสีส้ม
สีส้มสีส้มเข้มข้นนัวหนักมาก
อ๋อ สีส้มนี่เจ้มจน
ใช่
เสื้อตัวนี้เหมือนกับไอซ์ใช่ไหมครับ นี่เป็นไง ใช่ป่ะใช่ป่ะ
มีเกี่ยวประกอบด้วย
สแกนบาร์โค้ดหน่อยค่ะ
นี่เป็นไงเป็นไงเราเฮ้ยแต่ไอซ์เนี่ยเขาใส่แบบไม่เห็นเลยนะไม่เห็นโครงนะ
ฮะ
เออ
ใส่แบบไม่เห็นโครงไม่ได้หรอกมันต้องมีบ้างแหละ
เออแต่เพราะว่าในให้เราเห็นในรายการเนี่ยไม่มีนะไม่เห็นโครงเลยนะมันจะแบบว่าฟื้บไปเลยอ่ะ เนี่ย เออขวดสวยมากครับขวดแม่งเหมือนไดโดมอนเลย นี่เพียงแค่เปิดและกระดกวันละขวดนะฮะร่างกายจะแข็งแรงทนทานนะฮะ
เป็นไตเป็นตับ
นะฮะ
วิอีกแล้ว
กระบอง
เอาไปส่งร้านส้มตำพิตตี้เออ
ร้านส้มตำพิตตี้อยู่ไหน
เออ
<laughs> อยู่บางแสนใช่ไหม
เฮ้ยมันอันนั้นมันมันไวรัลป่ะวะมันมีจริงป่ะมันเป็นไวรัลเฉยๆขำๆไม่เฉย
ไม่เห็นไม่เห็นเพื่อนมันแชร์เลยเพื่อนที่อยู่
เออนะฮะ งาน ซี เอ็น ซี ฮะชื่ออะไรครับคนเอามาชื่ออะไรชื่ออะไร
คะ
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวด้วยเขาบอก
อ่าชื่อปวียาค่ะ
อ่าเคยเห็นไหม
อันนี้เป็นแบรนด์ ชื่อมีแซบนะคะ
อ่ามีแฟบ
มีแซบ
เวลาถือขวดอะไรให้หันข้างด้วยนะฮะ เป็นไง
แกนบาร์โค้ดด้วยค่ะ
นี่สแกนบาร์โค้ดด้วยฮะดูนะฮะ ยิงบาร์โค้ดกันเข้าไปใส่น้ำหอมอะไรวะใส่น้ำหอมอะไรวะ
ฮะ
ฮะคุณใส่น้ำหอมอะไร
ใส่ อะไรวะกลิ่นกฤษณาขวดละพันเดียวเอง
เออเฮ้ยกลิ่นดีนะ อมน้ำหอมกลิ่นดี
ดมสิลูกดมสิดมสิ
กลิ่นสนะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหนี่นี่
อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะมาไม่ทันว่าไงนะ
จะดมอย่างเดียวเลย
ดมสิลูกดมสิดมสิ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับเมื่อกี้ไอ้นัททำเสียสมาธิ
โอ้ บอกว่าน้ำหอมเขาหอมดี
น้ำหอมหอมดีอ๋อ
เออ
กลิ่นอะไรนะ
กลิ่นกฤษณา
อืม
กฤษณา
กลิ่นชื่อกลิ่นกฤษณาเลยเหรอมันมันเป็นน้ำหอมของอะไร
กฤษณากำยาน
มันของหมู่บ้านไงพี่
ไม่ใช่
หมู่บ้านกฤษณาเขาแขกมาตอนประจำ
เฮ้ยคุณเบากว่านี้ผมคุยงานอยู่
อันนี้เหมือนอยู่แบบว่าคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
เออคุณส่งด้วยกองก็ส่งด้วย เออน้ำหอมนี่เอาใหม่อีกทีอีกทีอีกที
แล้วนี่มันน้ำน้ำหอมของอะไรนะ
นัด มึงทีละเรื่องมึงทีละเรื่องของมึงเนี่ยไว้ที่หลังเขากำลังคุยเรื่องน้ำปลาร้าอยู่ไอ้ห่ามึงรีบมาแทรกก่อน
น้ำหอมอะไรนะฮะน้ำหอมอะไรนะฮะ
น้ำหอมกินอะไรนะครับ
กลิ่นกฤษณากำยาน
กินกินต้นหนานี่มันชื่อหมู่บ้านนี่ฮะ
<laughs> โอเค
แหม
เยี่ยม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 
ใช่ว่ะใช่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 
ใช้ได้ใช้ได้
โอเคนะฮะ น้าไลค์หกร้อยกว่ามีสาวมาเป็นกูไลค์ก็เป็นพันแหม รักษาโรคปอดบวมไม่ได้ครับเพราะว่าคนทาคนขายยังปอดบวมเลยฮะ
ครับ โอเค
ไม่ได้ปอดบวมเสื้อมันรัดเฉยๆ
นะฮะ อือหื
ปกติก็ไม่มี
อ
โบโบโบ
นม
อือหื
โบม
อีนะฮะ
รีแฟกใช่ไหมมีคันเดียวใช่ไหม
ขวดเท่าไหร่เนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวออกไป
ขวด ฝาทองสี่สิบเก้าบาทลดอยู่ยี่สิบเก้าบาทค่ะตอนนี้ฝาส้มหกสิบเก้าบาทโปรอยู่สองขวดสองขวดร้อยค่ะ
ไม่วุ้นแล้วพูดถึงอะคนจะซื้อซื้อที่ไหนอะ
ซื้อในเพจค่ะเพจ
ก็ต้องไปไอ้นี่ใช่ไหม
เพจมีแซบค่ะมี
นี่คือมีแซบเหรอ
ค่ะมีเป็นภาษาไทยเลยมีแล้วก็เคาะแซบ
อ่านว่ามี ปวีนี่ชื่อเรานี่หว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ
ค่ะปวีมีแซบ
เออเข้าท่าเว้ย
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นสวัสดีค่ะมาพบกับรายการปวีมีแซบนะคะวันนี้จะมารีวิวอาหารอะไรประมาณเนี้ยค่ะกำลังจะทำ
เออแน่มาแซวพุงเขาอีก ยังไงอยู่เนี่ย
<laughs> ฮะ
ไหนมีมาแซวพุงเขาอีก
มันต้องมีบ้างปะ
เออ ใช่ไหมมันก็ต้องมีบ้างนิดนึง
ใช่ไหม
ต้อง ผ้านบางอ่ะผ้านบางเข้าใจป่ะผ้านบาง
ทำไมทำไมหมาพี่โอมนี่ดมอย่างเดียวเลยเนี่ย
เฮ้ยก็มันเหมือนเจ้าของไง แม่งดมอย่างเดียวนะฮะ
อุ้มได้ไหมอุ้มได้ไหม
นะฮะ เฮ้ยลองดูลองดูน้องผมเอง นะครับ นี่น้องผมเองน้องวุ้นน้องวุ้น นะฮะ
หุย
เออมันก็คิดอะไร
หุย ไม่ใช่แค่ดมแล้ว
นั่นไงนอกจากดมมึงยังเลียด้วยนะไอ้บไอ้บอง มึงนี่สุดยอดนั่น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 ดูหน้าตามึงนี่ฟินมากเลยยังไงนะฮะ
อืม อืม
นะฮะ
อืมหอมจังเลยหอมจังเลย
อือหืออือหือเฮ้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเฮ้ยไอโอมไอโอมไปไหนวะ
หอมปะ หอมปะ
ฮะไอโอมไปไหนวะ
หอมเหรอ
นะฮะ ลองดูลองดูเฮ้ย search ดูนี่เจอเลยฮะ
ค่ะมีแซบเป็นภาษาไทยค่ะ
เออลองลองกดดูนะมีแซบนะภาษาไทยน่าจะขึ้นเลยนะ
ใช่
น่าจะขึ้นเลย
มีแซบภาษาไทย
เออ
ภาษาอังกฤษ P O R N
นี่นี่
มีแซบ
เอาคน
มันกลับหัวเว้ย
อ้าว
กลับหัวเว้ย หมาหื่นจริงกูก็ว่างั้นแหละ อ่ะนี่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 เดี๋ยวให้ดูชัดๆนี่ไม่กลับหัวเนี่ย นี่ นี่ฮะ นี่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  อ่า ฮะเรามาย้อนดูเอาอันนี้คือเบอร์วุ้นเลยปะ
ใช่ค่ะ
นี่เบอร์ตรงเลยนะฮะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูกัน
เดี๋ยว เดี๋ยววัน
เดี๋ยวนะ สวัสดีครับ
วันศุกร์ถ้าเสร็จงานจากตลาดมินเดี๋ยวจะแวะเข้ามาตำยำที่นี่ให้ชิมแล้วกัน
มีออกบงออกบูธด้วยเหรอ
ก็จริงๆอ่ะทำออกบูธกับกับคลื่นวิทยุอ่ะแต่ว่ามันมัน เว้นยาวไปหน่อยอะค่ะก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะทำกันเอง
อ่า
ก็ จ้างเด็กแล้วก็ตัวเองก็เป็นพรีเซนเตอร์เองไปกับ
อันนี้คือคิดสูตรเองทำเองขายเอง
ใช
กิน่เองซื้อเอง
เจ๊งเอง
<laughs> เฮ้ยอย่าดิมันไม่เจ๊งของงี้ไม่เจ๊งง่ายหรอกนะฮะ นี่แหม นี่นี่นี่ โทรจีบได้ไหมอันนั้นแล้วแต่พวกมึงเลยนะอันนั้นแล้วแต่เลย
ก่อนจีบกรุณาซื้อก่อนหนึ่งโหล
สกิอ่านี่นี่เป็นไงเป็นไง
อ่า ก่อนก่อนจีบซื้อก่อนหนึ่งโหล
เออนี่เห็นไหมชัดเจนนะฮะมันคืออะไรมันคือน้ำปลาร้า
มันคือน้ำปลาร้า
เออแม่งกินไงกูก็ยังไม่รู้เพราะนั้นเนี่ยใครอยากรู้ว่ามันใช้ยังไงกินยังไงเว้ยมึงต้องซื้อแล้วก็ไปลองดูนะฮะมาลองดู น้องวุ้นทำเองขายเอง ชงเองออกออก ออกอะไรวะ เดี๋ยวออกบูธใช่ไหมตลาดมินใช่ไหม
ใช่ค่ะตลาดมินวันศุกร์นี้ค่ะ
อ่าใครดูไม่ชัดดูอีกทีนะฮะนี่
คุณอ่านคอมเมนต์หน่อยดิ
นี่กรุณาโฟกัสที่
อ่านคอมเมนต์ยัง
ขวดน้ำปลาร้าทำไมไหน
ไม่ได้ผมพิมพ์เข้าไป
ผสมกาแฟได้ไหมเรื่องของคุณเลยคุณตาหนูจะผสมกาแฟเนี่ยนะฮะ ยี่ห้อไม่ชัดนะฮะอันยี่ห้อไม่ชัด นี่เป็นไงยี่ห้อไม่ชัดดูใกล้ๆฮะ นี่ฮะ ยิงบาร์โค้ดกันไปตุ้มบ้าตุ้มบ้านะฮะ สะดือจุ่นด้วยไม่ใช่จุน เออสะดือป่ะวะนะใส่จิวป่ะ
สะดือใส่จิว
ใส่จิวนี่ใครก็ว่าสะดือเขาจุ่นวะจุ่นที่ไหนละจิวเว้ย
ไม่จูน
ไม่จุน โอ้โห ดูยังไงว่าสะดือจุ่น แหม กูรู้ไม่ได้มองสะดือกันละนะจริงๆนะฮะ นะฮะ เอาใครจะกระดกไปเลยก็ได้ก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่นะฮะอุดหนุนกันหน่อย แต่ใครจะจีบก็โทรไปจีบได้นะคนนี้ แต่ว่าจีบนี่ skill มึงต้องได้เลยนะกูเห็นแม่งด่าประจำเลย ใครใคร
ไม่ล่าสุดนี่คือแบบว่าตรงๆนะขอจีบได้ปะ
นะ โอ้ยบิ๋มเดี๋ยวกูด่าเลย มึงอยากให้คางมันนี่มานี่ไอ้บิ๋มอยากให้คางมานี่เดี๋ยวกูแค่เดี๋ยวกูจัดให้คางเลยเดี๋ยวจัดให้คางเลยนะแหม นะฮะ โคตรโหดอะดราม่าเยอะมากอะเรื่องผู้ชายมาจีบอะ
อืม
เอ็นเทคไหมเนี่ยกล่อง
ทำไมอะ
เอ็นเทคไหมเนี่ย
มันมัน
ก็หนูไม่ว่างนี่พี่คือเราก็ทำงานของเราอยู่อะไรเงี้ยคือถ้า
เทคไม่มานี่ไปออกเทนแม็กก่อนแล้วนะ ออกเทนแม็กโฟนะ
เออ
เกิดแบบคุณคุณจะจีบเราคุณ
ไม่มาแล้วเหรอ
เราไม่ว่างคุยกับคุณไงเราก็บอกตรงๆว่า
เออ
อุตส่าห์ทำเสื้อ
เฮ้ยถ้าจีบเฉยๆอ่ะคุยกันเล่นๆขำๆคิดหวังเยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห จะทำกล่องนี้
เออ
คือมันไม่มีไง
พี่
อ่า
เออบอกไว้เลยว่าไม่มี
ออกเทนแม็กนี่
เออเย็ดเลยไม่ต้อง
แน่นอน
โอพักเลยนะ
จีบ
คือ เย็ดได้ไหมเย็ดได้เย็ดได้หมดแหละแต่ว่าตั้งถึงไง
อ่าเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห อ่า
ตั้งถึงเย็ดได้
ถึงหรือเปล่าถ้าถึงก็ได้
เออ
ไม่ใช่แบบมาแบบหยอกหยอกจึ๊กจักจึ๊กจักปึ๊บ
หวังความฟรีอะไรอย่างเงี้ยไม่มีไม่มี
อ่าไม่มีนี่ไม่มีน้องวุ้นเขาชัดเจนนะ
ชัดเจน
อ่าส่วนใหญ่ใครที่รู้จักกับผมจะค่อนข้างชัดเจนนะฮะ นะฮะโบใหญ่เกียร์บ้านถูกต้องชุดใหญ่ไฟกระพริบ
พี่ไปสตาร์ทเป็นเลข
เอฟ ซี Refat เออที่หายแล้วลืมราคาไปแล้ว หมื่นสอง เอฟ ซี Refat เจ็ดพันห้า
ทดลอง
เออจัดโปรโมชั่นอยู่ เอฟ ซี Refat เจ็ดพันห้า นะฮะอ่ะอย่าลืมนะใครมาช้า อันนี้ก็
แรงไม่ต่างกันแล้ว
จัดให้น้องเขาหน่อย
ขึ้นเร็วกว่า
เดี๋ยวผมจะลองกินดูแล้วกัน
แรงไม่ต่างแล้ว
น้องก็บอกว่าเอาน้ำอะไรอะไรมึงไอบอลมึงอะไร
จูนแบบ
อะไรบอล
เกียร์มันหาย
สนใจ
เกียร์ได้แก้ได้
มึงสนใจก็จัดไปโหลหนึ่งนะฮะ
หนึ่งโหล
นะฮะ
เกียร์เนี่ย
ซื้อสองขวดวันนี้
บอกว่าเดี๋ยวลองต่อ
แถมดูสะดือหนึ่งทีนะฮะนี่นะฮะนี่นี่ใครบอกว่าอ้าวจิวหายไปไหนแล้ววะ
นี่ไง
เออนี่นี่นะใครบอกน้องก็สะดือจุ่นไม่ใช่สะดือไว้เฮ้ยเขาใส่จิวไอ้บ้า
เอาแล้วนะ
นะฮะนะฮะ
ใส่แล้วนะ
นะฮะใส่น้ำแข็งหลอดดูดอ้าวมึงก็ซื้อไอ้บอลจะซื้อก็ซื้อ
อยู่ข้างนอก
ย้อนกลับไปดูเขาลงไว้ให้แล้วว่าเบอร์อะไร ไอ้บิ๋มกูบอกว่าอยากให้คางอ่ะมาที่นี่เดี๋ยวจัดให้นะนะ
เธอนั่ง
โพท่าขายปลาหน่อยนี่อ่ะนี่ดูดูครับโพท่านี่เป็นไงเป็นไง นี่มีดนตรี
ดนตรี
เห็นดนตรีไม่ได้นะฮะวันนี้ฮะ อ๋อคือตามตามมันคืออะไรวะ เออถ้าคนใส่ท่อ เอส เอส ซี แถมกี่ขวดไอ้บ้า ไอ้บ้ามันมันคนละเรื่องกันนะมันคนละเรื่องกัน ตามนั้นนะตามนั้น ไอ้เหี้ยปลาร้าหวานมั้ง มันก็ต้องเค็มดิวะ มึงถามอะไรถามเรื่องปลาร้าหรือถามเรื่องสะดือ ปลาร้าเค็มสะดือไม่เค็ม
ชื่อ ชื่อแบรนด์มีแซบอะค่ะก็ต้องแซบอยู่แล้ว
อ่า ถูกต้องนะฮะ นะฮะแบรนด์มีแซบเจ้าของแม่งก็แซบนะฮะอยากรู้โทรไปเบอร์ตรงด้วยนะฮะเบอร์ตรงด้วยนะฮะ เฮ้ยคุณลองสักขวดเลย
เดี๋ยวมันไม่เย็นต้องแช่เย็นก่อน
เฮ้ยโหวะ
พี่หนูขับรถหนูเปิดแอร์มา
ฮะ
กินได้เลย
ขอดนตรีอีกทีได้เร็วจะไปแล้วขอดนตรีอีกทีแล้ว
เอามันๆนะ
อันนี้โอ้โห
มันเลยใช่ไหม
นี่มันนี่มันติดชึ่งแล้วคุณมันไม่ใช่แนวก็เลยอ่ะ
ฮะ
มันไม่ใช่แนวก็เลยอ่ะ นารู้ได้ไงว่าไม่เค็มไม่รู้เว้ยไม่รู้อันแน่เหมียวเหมียวมาทำอะไรเจ้าเหมียวสนใจไหมสนใจเดินมาเลยปากซอยเร็วๆนะฮะ เดี๋ยวก่อนเวลากูไลฟ์ขายของกูเนี่ยกูยังไม่เห็นใครสนใจขนาดนี้เลยฮะ นี่กูให้พวกมึงดูน้ำปลาร้านี่มากันเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย
น้ำปลาร้าเดี๋ยวถ้า
ฮะ น้ำปลาร้าอร่อยทุกเกียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าวันศุกร์ เหลือ
อ่าอ่า
เหลือจากบูธเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกพี่กาไว้ก่อนว่าเดี๋ยวจะมาตำยำให้ชิมที่นี่แล้วก็เดี๋ยวเอาน้องๆเข้ามาขายด้วย
อืม ใครตำตำเองเหรอ
ตำเองค่ะมีชุดแม่ค้าส้มตำมา
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีชุดเด็ดชุดเด็ด เออถ้า
มาพร้อมหาบกับคาน
เฮ้ยถ้าอย่างนี้โอเค
คือแบบโคตรลงทุน
คือตำแบบทูพีซเหรอ
ไม่สิตำแบบผ้าถุงอะไรอย่างนี้เป็นชุดแบบผ้าถุง
อ๋อตำแบบผ้าถุง เกาะอก
จะดีเหรอ
ลำไยไหทองคำอย่างเงี้ยเหรอ เอาเลยเว้ย เออเออ
เฮ้ยปลาร้าด้วย
เออปลาร้าด้วยปลาร้าด้วย อ่าเป็นไง
เดี๋ยวมันจะดังเกินหรอ
เออโอเคตั้งกิ้วตั้งกิ้วเดี๋ยวพี่ลองดู มันจิ้มได้ว่ามันจิ้มได้วะ
จิ้มได้
เออมันน่าจะจิ้มได้วะ เออ โอเคโอเค
ไม่มี
นะฮะนะฮะ
หนูก็ไม่ได้เอาอุปกรณ์มาด้วย
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเดินเล่นในอู่แป๊บนึงเดินเล่นในอู่แป๊บนึงดูของ อันนี้รีแฟตใช่ไหม ที เค เอ้ยไม่ใช่ ที เค F เอฟ ซี ปักบุตรรอวันศุกร์โอ้โหเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเบรกกูอยู่ครบเลยว่ะเฮ้ย ลาดที่ตัวแล้วกินอ้าวโหไอ้เหี้ยเหม็นตายห่าเลย คิดได้ไงเนี่ย ฮะ ไปดูไฮบริดยังคุณ
ตลอดคุณเนี่ย
บ้าไฮบริดมันเขกนิดเดียว
อ้าวร่วมไปด้วยกัน
เก็บเขกเฉยๆ เวลาเหยียบเขาเร่งแล้วมันกึบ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 แค่นั้นเอง Civic เอฟ ซี วิทวิท Civic เอฟ ซี ท่อมีของ H ไม่มีครับ มีแต่ AZC ครับผม คือบางทีเนี่ย ผมขายท่อเนี่ย ผมก็เลือกนะ อะไรที่มันแบบ มันยังไม่ใช่ ผมก็ไม่ได้ขาย ถ้าไปทั่วแต่จะเอาสั่งได้ครับ ผมเป็นตัวแทน เอช เค เอส อยู่แล้วครับ ผมเป็นตัวแทน เอช เค เอส Thailand อยู่แล้วครับนะฮะ นะแจ๊สทำสีม่วงไม่ยังไม่มีอะไรใกล้เสร็จเลยครับ ตอนนี้นะจ๊ะโทรเข้าเบอร์ร้านเลยจ้ะนะครับ นะครับผม นะฮะ นะครับผม นะครับ อ๋อมาอีกคันแล้วนะฮะ เป็นไง จ๋าโอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะ thank you thank you เดี๋ยวพี่เอามาลองดู
เอาเท้าอีกแล้ว เอาเท้า ตลอดเลย
ดีแฟกก็อยู่ที่รถคันนั้นๆครับอย่างน้อยๆก็ต้องมีชั่วโมงหนึ่งฮะ
ครับ ไปแล้วรอด้วย
อ่ะรับรถได้ฮะตัวแรง เอฟ ซี ห้าประตูกล่องยังไม่ได้นะจ๊ะได้แต่ท่อนะจ๊ะ เก้าพัน บาทจ้าท่อคู่จ้า เย็ดเข้ ชุดแต่งสุดติ่งลิงแมว ได้จัดไป แล้วไงมึงก็ขโมยออกเทนแม็กเขา
อย่าพูดว่าขโมยดิพี่
ฮะ
อย่าพูดว่าขโมยดิพี่ ว่าไงครับ
ขับเข้าไปในหลืบ
โอ้ก็นึกว่าเด็ก
ขับขับเข้าไปในหลืบเลยจะได้รื้อ
ทั้งสองคันนะ
อันนี้ไม่ต้องรื้อดิอันนี้ใส่มาแล้วเหรอ
ใส่มาแล้ว
มาแล้ว
อ้าวเฮีย
ก็บอกแล้วไงใส่แล้วพลาดเอ้ยนี่อย่าถ่ายรถเทพไม่ดีไม่ดี ไม่ถ่ายให้ติดรถ
นู่นเราต้องไปจอดนู่นนะจอดท้าย
บูมเอาเข้าลืมเลย
ทั้งสองคันนั่นแหละ ขวางทางบ้านทางบ้านนะ
พี่กั๊บ เดี๋ยวให้ไลฟ์ไปก่อน เคแมนเทอร์โบอ่ะข้องใจมากเลย แต่เราอยู่ว่าให้โยอยู่
ต้องลองครับใส่ปั๊มต้องลองนิดนึง
ไปแล้วไง ไปแล้วไง ไม่เราจะถูก ถ้าจบเคแมนให้นัดบ้างได้ไหมเนี่ยเทอร์โบ
หืม
เคแมนนัดได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ นี่นัดมาใครครับ
มา มากับแฟน
เป็นแฟนนัดเหรอ
อ้าว
อ้าว
เหี้ยเลย
อ้าว
ตลกเหรอ
ฮะ
ไม่ชอบเป็นดารา
ไม่เป็นแฟนในนัดเหรอ คบกันนานยังครับ คิดไหมคิดไหม ตอนที่คบไม่ได้คิดเลยใช่ไหมก็ว่างั้นแหละ ของของมันดีมันมีของด้วยเนี่ย ฮะ
โอ้ยยังไม่ได้ขับไปไหนหูอื้อเนี่ยพ่อที่ไหนเนี่ยดังลั่นแหลก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มานี่เดี๋ยวก็ได้ทรงใจเย็น
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้แย่หนักกว่าเดิมอีก โอเค ทำงานก่อน
จบนะจุมบุ๋ย
ทำงานก่อนทำงานก่อน นะจ๊ะ ไปแล้วไปแล้วว่ากัน ทำสี่ล้อประมาณ สองสาม วันครับผม เลยถ้าสนใจก็จองที่เบอร์น้องโบกับคุณโอมเลยนะครับนะฮะหรือไม่ก็ลองดูตัวอื่นนะครับนะครับลองดูตัวอื่นดู นะครับนะ โอเคไปแล้วไปแล้ว